มาดู ครอบครัวพี่บ่าวต้นนะครับเนาะ จากประเทศลาวนะครับ ที่ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยนะครับเนาะ นี่คือประเทศไทยที่ให้ โอกาสทุกคนนะครับ ที่ไม่เนรคุณเขานะครับเนาะ วันนี้ ก็สบายดีสบายดีเบิร์ดสุขุทุกคนนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับเนาะที่ติดตามบ่าวพูอยู่นะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณที่พี่ๆทุกคน เข้ามาติดตามนะครับเนาะ วันนี้บ่าวพูก็จะมาคุยเรื่อง ครอบครัวพี่บ่าวต้นนะครับเนาะ ที่ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยนะครับเนาะ ต่อไป ก็พูดไม่ได้นะ ว่าพี่ ต้นกับแฟน จะให้ลูกเรียนที่ประเทศไทยหรือไม่นะครับเนาะ อันนี้ก็ต้องรอดู ที่น้องโตนะครับ คือประเทศไทยเพิ่น ไม่เคย ปิดกั้น นะครับ ว่าจะเป็นชาติไหน เขาก็สอนได้ นะครับ สอนให้เด็ก มีมารยาทที่ดีนะครับ นี่แหละครับ คือประเทศไทยนะครับเนาะอ่ะไปรับชมคลิปพี่บ่าวต้นกันเลยนะครับ สบายดีไปเบิ่งคลิปกันได้ครับ
อ๋อ และเลี้ยงลูก7 เดือนมานี่แบบว่า รู้สึกท้อไหม รู้สึกเหนื่อยบ้างไหม
ก็มีบ้าง
อ๋อ คือตอนนี้แบบว่าชีวิตของน้องมนต์เนี่ยหลังจากมาทำงานในประเทศไทยแล้วก็มีลูกในประเทศไทยชีวิตนี้ดีขึ้นไหมหรือว่ายังไง ชีวิตดีขึ้นไหมหรือว่ายังไงหรือว่าชีวิตนี้แย่ลง
ดี ก็ดีมีส่วนดี
มีส่วนดี ส่วนไหนส่วนดีส่วนไหน
<laughs> มีลูกมาเติมเต็มไง
อ๋อ มีคนลาวคอมเมนต์บอกว่านี่เราทำงานในประเทศไทยนี้ยังจนอยู่เหมือนเดิมเขาบอกว่ามาเป็นขี้ข้าคนไทย สำหรับน้องมนต์แล้วว่ามาทำงานในประเทศไทยรู้สึกว่าเป็นขี้ข้าคนไทยไหมหรือว่ายังไงเอ้า พูดออกจากใจเลย
ก็ไม่นะไม่ก็ทำงานแลกตังค์จะเรียกเป็นขี้ข้ายังไง
อ๋อ ถ้าสมมติว่าตอนนี้น้องมนต์ยังไม่ได้เดินทางเข้ามาประเทศไทยนี่น้องมนต์จะทำงานอะไรที่บ้าน
ก็ยังบ่ฮู้น่าจะ ก็เฮ็ดงานอยู่บ้านก็ถามมีงานเฮ็ดอยู่ก็มีแต่ว่าเงินเดือนมันน้อย
งานอะไรงานแม่บ้านเดือนละ1.5 ล้าน
งานแม่บ้านงานแบบขายกระตงก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวเดือนละ2,000 บาท
ใช่ก็มีแต่ว่าเงินเดือนมันน้อย
2,000 บาทได้ไหม
ก็ประมาณนั้นน่ะ
โอ้แต่ทำงานในประเทศไทยยังต่ำนี้วันละเท่าไหร่
ยังต่ำวันละ350
วันละ350ถือว่าเดือนละหมื่นเนาะเดือนละ7 ล้าน8 ล้านเนาะอันนี้คือเราไม่ได้ขี้โม้นะ
ใช่
น้องมนต์ขี้โม้ไหมว่าได้เดือนหนึ่ง7-8 ล้านเงินกีบเป็นเงินกีบนี่10,000นี่600,000 6,700,000 10,000แสดงว่าเราได้หมื่นกว่านี่ก็จะประมาณ7 ล้าน
ก็ ก็พี่สาวน้ำมนต์ก็ได้เงินเดือนเท่าไหร่2 ล้าน
พี่สาวน้องมนเนี่ยทำงานที่ด่านเนาะ
ใช่ขายก๋วยเตี๋ยวขาย
ด่านนะ ด่านเมืองท่าแขกเนี่ย
อาหารตามสั่งนะ
ได้เงินเดือน2 ล้าน
2.5 ล้าน
2.5 ล้านก็ประมาณอยู่ไม่2.5 ล้านทุกคน2.5 ล้านก็ประมาณ 4,000 บาทเนาะ ถือว่า งานดีแล้วใช่ไหมเนี่ยดีสุดแล้วเนาะ
ใช่ถึงว่าเยอะเลยนะ
ถือว่าเยอะสุดแล้ว
เพราะว่ามันไกลบ้านไง
แต่ว่าเราทำงานที่ประเทศไทยก็มัน ไม่เป็นขี้ข้าใครนะทุกคนคือบอต้นนี่ทำงาน6 ชั่วโมงนี่เลิกงานแล้วเนี่ยมาทำกับข้าว กินแล้วตอนนี้ก็นึ่งหน่อไม้อยู่เลี้ยงลูกช่วยเมียด้วยทุกคนเนาะอุ้มลูกช่วยเมียด้วยถือว่ามันก็ สะดวกสบายเนาะอันนี้คือเราไม่ได้แบบว่า ยอประเทศไทยแล้วข่มประเทศตัวเองนะคนเรามันต้อง อยู่ในความเป็นจริงเนาะ ถ้าสมมติว่าเรา อยู่บ้านเราไม่มาทำงานเราก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่าสบายแบบนี้แล้วก็มีเงินเก็บแบบนี้ทุกคนคือตอนนี้น้องมนมีเงินเก็บไหมแบบชีวิตสะดวกสบายไหมอยากกินอะไรได้กินไหมตอนนี้
ก็มีบ้างมีเก็บบ้าง
แล้วอยากกินอะไรได้กินไหมทุกวันนี้
ก็กินด้วยเก็บด้วย ก็ได้กินอะไรที่แพงหน่อยก็แล้วก็ นานๆทีค่อยซื้อกิน
อ๋อแต่ว่าเป๊ปซี่ขนมขนมทุกวันเลย
ได้เป๊ปซี่กินทุกวัน
อ๋อเป๊ปซี่กินทุกวันโค้กกินทุกวันเลยเนาะ แต่ว่าอย่างอื่นแพงๆก็นานๆกินทีนึง
ค่ะ
เหมือนทุเรียนนี่ก็ ฤดูมันถึงได้กิน ถึงซื้อกิน
ค่ะ
อ๋อนี่ทุกคนคือ การใช้ชีวิตในประเทศไทยเนาะรู้ถ้า ทีนี้มาพูดถึงมุมมองเรื่องลูกเลี้ยงลูกในประเทศไทยนี่แบบว่าเลี้ยงง่ายไหม เลี้ยงง่ายไหม
ก็ง่ายง่ายเพราะว่าเมษาแบบเป็นคนเป็นเด็กเลี้ยงง่ายหน่อยไม่ค่อยงอแงเท่าไหร่
อ้าวพูดมาแล้วก็ ลืมตาขึ้นมาแล้วไม่
แต่ถ้าออกไปเที่ยวแบบถ้าตอนเย็นมาเนี่ยพาไปเค้นตามหมู่บ้านจะไม่ค่อยงอแง
แน่ๆเลย
แต่ถ้าอยู่ห้องอาจจะดื้อ
ตื่นขึ้นมาแล้วตื่นขึ้นมาแล้วตื่นขึ้นมาแล้วเอาลูกมาดิ เอาลูกมาเอาลูกมาเอากล้องหน่อยลูกมาเอากล้องหน่อยเอาไม่ซ้ำมาเอากล้องหน่อยลูกมามา
โอ้
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่ร้องทุกคนตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นหน้าพ่อแม่แล้วก็ยิ้ม เห็นหน้าพ่อเห็นหน้าแม่แล้วก็ยิ้มเนาะไม่เคยร้องตื่นมาลืมตาแล้วไม่เคยร้อง เนาะนอกจากว่าง่วงนอนน่ะร้อง มาลูกมานี่เอากล้องนี่เห็นไหมเนี่ยสามพ่อลูกเนี่ย เห็นไหมลูกนี่นี่นี่กล้องดูกล้องนี่ลูกนี่ดูกล้องนี่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนเห็นไหมน่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมนี่นี่นี่ดูกล้องนี่ลูกดูกล้องนี่ดูกล้องนี่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยนี่นี่เห็นไหมเนี่ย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  เขารู้จักนะทุกคน7 เดือนเนี่ยเราชี้ไปตรงไหนเขามองไปตรงนั้น รู้จักเลยครับ รู้จักเลยครับเนี่ยทุกคนนี่ยิ้มอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะยิ้มอีกแล้วเนี่ยทุกคนนี่แหละบอต้นถึงบอกว่าการเลี้ยงลูกในประเทศไทยมันแตกต่างกันทุกคนแตกต่างกับเด็กบ้านนอกเนาะเพราะว่าคนในเมืองเนี่ยเขาจะฉลาดกว่าคนบ้านนอกทุกคนอันนี้คือความจริงเนาะเนี่ยสังเกตดูเด็กเนี่ยไม่ว่าแต่ลูกบอต้นลูกคนอื่นเนาะเด็กกรุงเทพนี่เขาจะฉลาดกว่าเด็กบ้านนอกแล้วก็ กล้าแสดงออกด้วยครับทุกคนกล้าแสดงออกเห็นไหมลูกนี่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 เห็นไหมนี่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 พ่อชี้ให้ดูนี่เนาะนี่นี่นี่มองอะไรอ่ะมองเสื้อเจ้าของ มองเสื้อผ้าเจ้าของนี่ นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน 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 เอายิ้ม ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหน่อย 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 อ้าว ยิ้มหน่อย เนี่ย นี่ทุกคน น้องเมษา บ่าวต้นก็ฝากน้องเมษาอยู่ในอ้อมกอด อ้อมอก อ้อมกอดของพ่อแม่พี่
นี่แหละนะครับ คือประเทศไทยนะครับเนาะ ให้โอกาสทุกคนทุกชาตินะครับ ที่มาทำงานในประเทศไทย แล้วก็ที่มีลูกอยากเรียนเป็นภาษาไทยนะครับ คนไทยให้โอกาสนะครับ ขอแค่มีใบแจ้งเกิดนะครับ นี่แหละครับ คือไม่ไร้ค่าว่าจะเป็นชาติไหนนะครับเนาะ ครูคนไทยหรือว่าประเทศไทย ก็ยังรับสอน และก็ถ่ายทอดวิชาดีๆ ให้เด็กนะครับ นี่แหละนะครับ บ่าวภูก็ไม่รู้นะว่า บ้านผม ครูบ้านผมกับครูประเทศไทย มีความสามารถแตกต่างกันยังไงนะครับเนาะ คือถ้าอยากรู้ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ดูเด็กนะครับ นักเรียนอยู่ประเทศไทยกับนักเรียนอยู่ประเทศลาว มารยาทจะต่างกันนะครับ บางคนไม่รู้เรื่อง แต่ประเทศไทยรู้เรื่องทุกคนนะครับ 100% ทุกคนที่ได้เรียนอยู่ประเทศไทยนะครับ นี่แหละนะครับ ไม่ต้องไปดูครูว่าครูเป็นนิสัยแบบไหนนะครับ ครูสอนเป็นแบบไหนนะครับ ดูที่เด็กก็ได้นะครับเนาะ ครูที่ประเทศไทยสอนเด็ก ไม่ว่าจะเจอผู้ใหญ่หรือเด็กด้วยกัน เขาก็สวัสดีนะครับ แต่เด็กที่ประเทศลาวนะครับ ไม่รู้เรื่องหรอกครับ อันนี้ไม่ได้โทษครูนะ บางคนก็เป็นขึ้นกับพ่อแม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ได้โทษครูนะครับ บางคนก็ขึ้นกับพ่อแม่สอนนะครับ บางคนก็ขึ้นกับครู แต่ส่วนมากจะขึ้นกับพ่อแม่นั่นแหละ เด็กที่ลาวนะครับเนาะ พ่อแม่สอนให้เป็นเด็กแบบนี้แบบนี้นะครับ เขาก็จะทำตามนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวภูก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับ พี่ๆ ทุกคนว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ บ่าวภูพูดอะไรไม่ถูกอะไรก็ขอโทษขออภัยนะครับนะ สบายดี